การเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่อง วีโก้ สองจุดเจ็ด นะครับผม หลักๆที่เราต้องเตรียมก็คือนะครับ สายพานเส้นใหม่นะครับ รหัสสายพานจะเป็นตัวนี้นะครับผม อันนี้ผมถอดออกมาแล้วนะครับผม นี่จะเป็นของเก่านะครับ อันนี้ อายุใช้งาน หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับ ความจริงเขาบอกให้เปลี่ยนที่ หนึ่งแสน โลนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับก็มี อ่า เดี๋ยวผมจะมุดเข้าไปใต้เครื่องครับ การถอดก็ไม่ยุ่งยากนะครับ สิ่งที่เราต้องมีก็คือบล็อกเบอร์สิบสี่ แต่เราต้องมีแขนที่มันยาวๆหน่อยนะครับ นี่ครับ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า มันจะเป็นลูกเตะ ลูกเตะ ลอกนะครับ เราดึงลงมาครับ เอาไปใส่แล้วเราก็ดึงลง เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูให้ใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่ครับ เราดึง ดึงเข้าหาตัวใต้รางนะครับ เรามุดใต้รางจะยะจะง่ายมากเลยนะครับผม เราจะไม่ต้อง นี่มือผม เราจะได้ไม่ต้อง ถอดอะไรสักอย่างเลยนะครับผม แล้วดึงเข้าหาตัวเราก็จะปลดสายพานออกมาได้ ผ่านพัดลมได้เลยนะครับผม แล้วก็เอาเส้นใหม่ใส่ไปตามที่เราถอดมานะครับ